ผู้ชมครับบางทีนะครับเราเนี่ยทุจริตนะครับในหน้าที่ก็ตามแต่รวมไปถึงนะครับการที่พอทุจริตแล้วนะครับด้วยความผิดอะไรต่างๆก็แล้วแต่แต่ว่าโอกาสในการที่จะแก้ตัวนั้นอาจจะน้อยนะครับแต่ว่าต้องถูกดำเนินคดีกับเหตุการณ์นี้นะครับซึ่งเจ้าตัวเนี่ยได้ไปซุกซ่อนนะครับตัวเนี่ยอยู่ในวัดแล้วก็มีการเปลี่ยนชื่อนามสกุลหวังว่าการปฏิบัติธรรมนั้นจะทำให้ตนเองนั้นนะครับดวงดีขึ้นมาและก็พ้นจากความผิดครับกับเหตุการณ์นี้นะครับทางด้านตำรวจป้องกันนะครับปราบปรามการทุจริตและประพฤติมิชอบได้บุกรวบนะครับอดีตผอ.นะครับของกองคลังระดับ ซี เจ็ด นะครับที่หนีไปซุกวัดนะครับหลังจากที่โกงเงินโครงการเศรษฐกิจชุมชนนะครับอ้าวไปดูกับเหตุการณ์นี้ครับผู้สื่อข่าวรายงานอย่างนี้ครับว่าเมื่อประมาณปี สองพันห้าร้อย นะครับห้าสิบแปด นะครับได้เกิดเหตุนะครับว่ามีผู้อำนวยการกองคลังนะครับระดับ ซี เจ็ด เนี่ยของอบต.แห่งหนึ่งในจังหวัดพิจิตรถูกไล่ออกเพราะว่ามีหน้าที่รับชำระหนี้นะครับเงินที่ยืมจากโครงการเศรษฐกิจชุมชนนะครับแต่แล้วไม่นำเงินเนี่ยจำนวนดังกล่าวเนี่ยไปฝากนะครับในบัญชีของโครงการและยังทำนะครับในการทำเนี่ยไม่ได้ทำบันทึกนะครับในบัญชีนะครับรายรับรายจ่ายก่อให้เกิดความเสียหายต่อรัฐหลายครั้งนะครับรวมนำเงินทั้งหมดนะครับจำนวนประมาณสักหลายแสนบาทครับแล้วก็อาศัยโอกาสที่ตนเนี่ยมีหน้าที่รับเงินและก็เบิกจ่ายฝากเงินนะครับและก็ยังมีการเก็บรักษาเงินที่ได้รับการชำระหนี้ตามโครงการนะครับมีการเบียดบังนะครับเอาเงินเนี่ยไปใช้เป็นของตนเองหรือนะครับผู้อื่นโดยทุจริตนะครับอันเกิดการปฏิบัตินะครับต้องบอกว่าเป็นการปฏิบัติหน้าที่และก็มีการละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบโดยนะครับให้เกิดผลเสียหายกับทางรัฐครับหรือปฏิบัติหรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดย ทุจริตนะครับต่อมาครับทางด้านพลตำรวจตรีประสงค์นะครับฉลองพันธ์นะครับผู้บังคับการปราบปรามนะครับ ป้องกันและปราบปรามนะครับการทุจริตและประพฤติมิชอบนะครับได้มีการสั่งการให้ทางด้านผู้กำกับของ กองสี่นะครับกองบังคับการปราบปรามนะครับการกระทำการทุจริตและประพฤติมิชอบพร้อมด้วยทีมครับลงการทำการสืบสวนและทำการจับกุมนะครับผู้ต้องหารายดังกล่าวนะครับจากนั้นครับก็มีการประสานนะครับขอหมายจับนะครับจากศาลอาญาในคดีทุจริตและประพฤติมิชอบจากภาคหกนะครับจากสำนักงานปปทนะครับมาอีกส่วนหนึ่งนะครับเพราะว่าผู้ต้องหาเนี่ยมีความประพฤติต้องบอกว่ามีพฤติการในการหลบหนีนะครับล่าสุดวันนี้ครับทางด้านเจ้าหน้าที่ตำรวจของกองกำกับการสี่กองบังคับการป้องกันและปราบปรามการทุจริตและประพฤติมิชอบได้ลงทำการสืบสวนและก็ติดตามจับกุมนะครับก็พบตัวนางสาวเอนะครับอดีตผอ.กองคลังระดับเจ็ดนะครับระดับ ซี เจ็ด เนี่ยซึ่งเป็นผู้ต้องหาตามหมายจับแล้วก็มีการหลบหนีนะมาซุกซ่อนตัวอยู่ในวัดนะครับในจังหวัดพิษณุโลกมากกว่าแปดปี จึงได้ทำการจับกุมนะครับและก็ได้รับการสนับสนุนจากนายสุภาพสิริผู้อำนวยการสำนักงานป้องกันและปราบปรามการทุจริตนะครับภาครัฐนะครับในเขตหกนะครับรวมกันได้ที่บริเวณวัดเลยทีเดียวแล้วก็มีการแสดงนะครับแล้วก็ยืนยันนะครับบุคคลนะครับดังกล่าวเนี่ยชัดเจนแล้วก็ยอมรับสารภาพว่าเป็นบุคคลตามหมายจับจริงนะครับต่อมาครับทางด้านเจ้าหน้าที่ตำรวจกล่าวอย่างนี้ครับว่านางสาวเอเนี่ยอาศัยนะครับและก็ในโอกาสที่ตนเองเนี่ยเป็นผู้อำนวยการนะครับกองคลังเนี่ยแล้วก็มีการโกงเงินไปจริงและก็ได้มีการชดใช้เงินเนี่ยจำนวนดังกล่าวเนี่ยให้ครบถ้วนแล้วแต่แล้วก็ยังมาถูกดำเนินคดีนะครับทางอาญาแล้วก็ทางวินัยอยู่นะครับจึงได้หลบหนีมาอยู่ที่นะครับมาพักอาศัยอยู่ที่วัดเนี่ยนะและพร้อมกันนี้นะครับมีการเปลี่ยนชื่อและก็หนีนะครับการดำเนินคดีด้านอาญานะครับปกปิดตนเองสุดท้ายครับก็ยังไม่ได้งานทำนะครับแล้วก็เชื่อว่าการที่มาช่วยเหลือวัดเนี่ยนะนี่เป็นคำกล่าวอ้างของนางสาวเอนะครับว่าการที่มาช่วยวัดเนี่ยจะทำให้ดวงนั้นดีขึ้นนะครับแล้วก็ไม่ถูกจับกุมนะครับโดยอ้างอีกว่านะครับตนเองเนี่ยนะเป็นเพียงแค่ส่วนหนึ่งนะครับยังมีขบวนการในการเขาเรียกว่าแหม ในการทุจริตเนี่ยนะครับกับนะเขาเรียกว่าเอาเงินราชเงินหลวงเนี่ยไปใช้นะครับนี่บดบังเลยกันทีเดียวก็ว่าได้นะครับแล้วก็ยังมีผู้ที่ได้รับผลประโยชน์เนี่ยอีกหลายคนนะครับที่ยังคงลอยนวลนี่เป็นคำกล่าวอ้างของนางสาวเอนะครับระหว่างที่ถูกควบคุมตัวนะครับเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับป้องกันและปราบปรามนะครับการทุจริตและประพฤติมิชอบนะครับจึงได้ทำการสืบสวนและก็จับกุมนะครับก่อนที่จะนำตัวเนี่ยส่งนะครับสภ.พรหมพิรามนะครับในพื้นที่ที่จับกุมนะครับเพื่อส่งนะครับศาลอาญานะครับคดีทุจริตภาครัฐนะครับของภาคหกนะครับในจังหวัดพิษณุโลกเพื่อให้ดำเนินคดีตามกฎหมายเนี่ยแหละครับท่านผู้ชมครับจะเห็นนะครับว่าเมื่อเขากู้เงินไปนะครับกับโครงการนะของเขาเรียกว่าเศรษฐกิจชุมชนแต่ตนเองเนี่ยไม่ได้นำเงินจำนวนดังกล่าวเนี่ยไปใส่ธนาคารของบัญชีโครงการนะครับแล้วก็เอาเงินจำนวนนี้มาใช้จ่ายเองและยังมีการซัดทอดนะครับว่าเหตุการณ์ดังกล่าวเนี่ยยังมีผู้ร่วมขบวนการและก็ยังลอยนวลอยู่นะครับส่วนตนเองเนี่ยที่ต้องหลบมาอยู่วัดนะก็เพื่อที่จะเสริมดวงนะครับและก็แหมบางทีเนี่ยบุญกุศลมันไม่ได้หนุนนำนะจ๊ะต้องบอกกันอย่างนี้แต่ว่าในที่สุดก็ถูกควบคุมตัวและก็ส่งดำเนินคดีครับ